ตะกรวยมันยังขายได้เหรอเดี๋ยวนี้
ไม่มีแรง
ช่วงนี้เจ็บเข่าอ่ะ
สายเหนือ
เดิน
ไม่ไหวแล้ว กลัวจะเหมือนหลวงพ่อเนี่ยเรียกเขาสิงดอกเนี่ยไหว้อาจารย์ด้วยไหว้อาจารย์หลวงตานี่องค์นี้องค์นี้
สิงโลลงไปลูก รู้แล้ว
เนี่ยทิ้งขอนไหว้อาจารย์ใหญ่ลูก
นี่รุ่นบูชา
ใจว่า
เดี๋ยวต้องขี่ซะก่อน เดี๋ยวต้องขี่ซะก่อน
นี่ออกมาแล้วป่ะ
18ครับ18ลูก เดี๋ยววันที่ 30นะ ย้อนบอกเนี่ยที่30ไป
จำนวน2ชุด 8 เก้าอี้นะครับ
ตัสสะภะคะวะโตมานามาปริมาสวะนะกะ
คุณกิติกาคุโน พระคุณหลวงตาท่านเป็นตัวแทนลูกหลานทุกคนจะได้น้อมถวายจตุปัจจัยไทยธรรมที่พระคุณท่านทั้งหลายทั้ง14รูปได้เมตตามานั่งอธิษฐาน